เย็นในยามร้อนนี่เอาผักปูนะ
ปู
เอาไว้นี่สับผักแล้วก็ได้สามแผ่นทุกคนไม่ไม่พุ่งบ่บ่แม่นเนาะ
ไม่พุ่ง
ไม่พุ่งมันหนาๆเนาะนี่ทุกคนสับผักเราจะเฮ็ดเราเราเราอะไรนี่โคกหมูเราเนี่ยโอ้คักเนาะตีไม้อ่าใส่เลยเนี่ยหมูเราเนี่ยนี่นี่เป็นคอกคอกไก่เราเนี่ยติดเฮ็ดใส่กันเลยติดติดกันคอกไก่คอกหมูคือกันตามเบิ่ง
เฮ็ดโหนอยู่ให้ทุกคน
เฮ็ดเฮือนบ่
เออ
เออเฮือนนั้นนั่นเฮือนเฮือนต่างบ่อิหยังก็ <laughs> ออกเฮือนนะเนาะ
เอออ๋ออ๋อฮะ
ออกห้างเออออกห้าง <laughs> เฮือนทุกคน
เขาก็มาอยู่
โอ้เฮ็ดเฮือนให้ลูกเขยเนาะ
อืม
ลูกเขยหาก็มาอยู่บ่
เออยังบ่ทันอยู่มาเอ็ดไว้
เออ
เขามาแต่พูดแต่เมืองชุบบ่มีเงินค้ำแล้ว
โอ
ไปชูลูก้ค้า
หาก็เอานี่บ่
เอาปีกาย
เออปีกายนี่เนาะ
เอาก่อนนะ
นี่แถวนี้เขาจะใส่ไม้ไม้กลมเฮ็ดเฮ็ดหยังมันนี่เฮ็ดคือมันบ่บ่แม่นเนาะ
ชิโย
ขี้ยัวมัน
เออ
ไม้หยังอันนี้
ไม่ลงลง
หนึ่งลง
อืม
<laughs> ไม้หนึ่งดง
เออไม่ลงลง
ภาษาไทยนี่เลียงดงเนาะบ่แม่นไม้ชะงงบ่แม่นตัวนั้นบ่
อ๋อนี่ไม่หมด
ไม้มอดเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนให้ลูกเขยทุกคนนี่ <coughs> นี่จะเสาเสาไม้กลมเนาะเขาจะตัดตัดเอาตามหัวไร่ไปนานี่แหละนี่เนาะเอามาตั้งนี่ใส่ตอกกันนี่ยังอ่ะหวายนี่เนาะ
เออ
โอ้หวายนี่สุดยอดเลยทุกคนหวายนี่มามัดเงินนี่
วายวายตะลุก
สุดยอดเลย
ตะกี้มีแต่วายเนอะ
มีแต่หวายนี่เอาหวายนี่มัดเลยทุกคนบ่มีตะปูนะอ๋อนี่จะเสาไม้กลมไม้กลมหมดเลยนะทุกคนไม้กลมหมดเลยอาศัยธรรมชาติหาตัดตามให้ตามนาและมาเนี่ยมาเฮ็ดเสาเนาะ เฮ็ดยางบงลายเนาะตรงนี้เนาะ เอาทางยางบง เรากำลังบาก บักปักเพื่อมัด มัดให้มันแน่นแน่เนาะ
เออ
คันบ่บากมันก็บ่แน่นมันมันจะมันจะหลุมนี่เนาะ
วันนั้น
ต้องบัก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 
ผมเอามาเอาไว้บางทีเอาตุตะปู
เออ เออเอาไว้
อืม น่ะเวียนน้ำ
หาอยู่หากินยังสบายอยู่บ่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้
เออสบาย
ช่องอยู่หากินยังง่ายอยู่เนาะมันใกล้เซนี่เนาะ
เออบ่มาเช
ลงเซแล้ว
เออลงเชพุ่น
หาดำปลาอ๋อ
เออ
ดำปูดำปลา
ดังปลา
สอนกุ้งเนาะหนาวๆในสอนกุ้งโง่คักเลย
เออ
สอนกุ้งมากิน นี่ มีแต่ไม้กลมหมดเลยทุกคน อันนี้คือ อันหยังก็ไม้กอนบ่แม่น จังไม้หยัง อืมประกอบแล้วคือเอาคือขึ้นแล้ว หมักแค่ นี่หมักแค่ นี่หมักแค่เลย
เธอไปก็
เบิ่งแล้ว
เอาได้ ร่วงในเราก็ตากพวกเบาต้องเบาอ่อน
ตอกก่อน
ใครจะดูอีก เออ บอกอ่ะ <laughs> จะปง อืม
นี่เบิ่งเราสภาพทุกคน นี่ อาศัยไม้ปองตามบ้านเรานี่เนาะตามหน้าเนาะตัดมาแต่หน้า เย็นใน ยามร้อนนี่ เอาผักปูนะ นี่ เขาจะเอาไม้ปองมาสับๆๆมาปู ปูพื้นปูฝากเนาะ อืมทางนั้นเขาซื้อแคม ให้น้องเวียดลองไปซื้อแคม
ตัดชิมได้ไหมชิมได้ไหม
ได้จักโลนะ
แปดโล
แปดโล โลหนึ่งเท่าไหร่สิบห้าบ่
ห้า
เออเรามาซื้อพี่สิบห้าเนาะ โลหนึ่งสิบห้าพัน
มันจัง kỳ
ยังกี่
จังkỳ
หนึ่ง
แปดโลมีได้เลยแปดเลย
เรามาซื้อแคมโลหนึ่งสิบห้าพัน และแปดโลทุกคน
ใส่เช้าค่ะ
สบายมาเลาะซื้ออยู่พี่เลย ได้ตากแห้งแล้วขาย
Rang đi mà dùng bữa này thôi.
โอ้แห้งแล้วได้นี่เนาะพอกู้แล้วได้นี่ แห้งยังบ่คัก อืมเขาถากยางบงลายได้บ้าน มีแต่ลำใหญ่ๆตัวเขาถากแล้วนะ มาเฮ็ดฟืนบัดนี้ อืมมึงลำใหญ่จนปาดให้แปลนได้ ตัวลำใหญ่ เล่าเล่าเข้าเด้ โอ้บ่ฮักเนาะ บายดี โอ้ผัดข้าวเนาะ
เออ
ผัดข้าวสารผัด
เออพัฒนา
เอาซีมาแล้วเออขี้แกบเอาหมดเนาะ
เออ
เออขี้แกบเอาข้าวหน้าบ่นี่
เอาหน้าลูก
ข้าวหน้าเนาะ มันยังหมุน
เออ
เชียงหงซีน้อยนี่เหรอ
เออ
เราพัดเขาพัดมันมันหูสีน้อยมันบ่ร้อน ก็เลยพัดน้อย เฮ็ดนาอยู่บ่อยู่เฮือน
ฮะ
เฮ็ดนาอยู่บ่อยู่เฮือนนี่
เออเห็นนา
เฮ็ดนาเนาะ บ่มีดอกส่วนหลายเฮ็ดเฮ็ดนาเนาะทางนี้เนาะ
เออเห็นนาแต่ว่ามันบ่คุ้มพูดเห็นนา
บ่กุ้มเนาะนาก็บ่หลายเนาะนาน้อย
นาเวลานาน้อย
นาน้อย
ยังไง
บ่กุ้ม
ได้เฮ็ดชวนเพิ่มอีก
โอ้ทางสวนนี้
เออ
โอ้เฮ็ดกินหยังอะเก็บผักน่ะ
เออ
<laughs>
บ่อันนั้นแม่อันขอโทษนำลูก บ่อันลูกอยู่บ้านลูกอยู่ใช้
อยู่วิระนี่แหละ
เออ
มาแต่วิระนี่แหละไปหาเลาะ บ้านเฮานี่แหละ
เออ
บ่เคยมาจักเทื่อ
เออ
<laughs>
มานำหมู่ลูกผู้เดียวบ่
มาผู้เดียว โอ้ปลูกผักผักงามเนาะเบิ่งสวนผัก ผักกำลังงามในผัก โอ้ผักหอมป้อมกำลังงามเลยผัก บัว มักแตง โอ้ ของหมูหมูเรานะโอ้ลูกหมูเนาะโอ้ลูกหมูหลายเนาะนี่
บ่บ้านลูกว่าบ้านเดิมวิระใช่บ่
แม่นละอยู่วิระนั่น มันคอกหมูเลย มันลูกมัน ลูกหมูหลายนะลูกหมู
มาเด้อ
เอ้าเฮ็ดหยังน่ะ ยิงทึกแล้วบ่ ใช่ ขนาดน่ะยิงตื้อไปไหม โอ้ไม่ตีทึกบ่ โอ้แม่นบ่บินไป ไหลตีนก <laughs> เออทุนยิงตี ว่าอะไรตีเอา <laughs> พอแล้ว อะไรตีนก เห็นยังนี่ เป่งน้ำ เอาอยู่ใช้น้ำเอาอยู่ใช้ปุ๊ อืมเราดูน้ำ ดูน้ำจากกระถางนี้ เอาน้ำ นะมันมันเช่าเราตีนี่ เออยังไหลอยู่เนาะ เอาน้ำ ดูน้ำแต่ทางนี้ลงมาใส่ทางน้อย เอาเตะเตะเตะสิเบิ่งน่ะ <laughs> ก็เตะก็ต่อทุกคนยามแรงๆ มันจังคัก <laughs> อ่ะตัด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  สิเบิ่งนี่ ช่างตัดผมประจำหมู่บ้าน เฮ็ดนาน <laughs> เข้าบ่นี่
เออ
โอ้โห เราเข้าเราทุกคน เอากระเดียวเก็บป่าบ่แม่นเนาะ กลางระดา เออ บิ่งมาหลายนะตามเบิ่งเนาะ บิ่งมากินดอกมะงิ้วเนาะ นี่ดอกมะงิ้วเนี่ย นี่เราจะกลางระดาเนี่ยกลางมาในนี้ ตอนแรงโง่หลายเท่าเด้บิ่งแถวนี้เจีย มากินมางิ้ว อ๋อใส่ลายเทือเลยถึงมันคือยุง มันทึก มันทึกดุแล้วมันยุ่ง
Chọn ta cái tay nữa. Đấy, dễ dàng yên.
น้ำน้ำอยู่ใช่ น้ำเซ่มัน
Ờ.
เออ โอ้ผักงามเนาะ โอ้กำลังนะผักหอมปลอมพอดีกินเลย ผักกาด เข้าเงียนอยู่ปะ บ่ได้เข้า พักปะ หรือว่าบ่ได้เข้า บ่ได้เข้าเนาะ นี่ทุกคนจะอาศัยไม้จากธรรมชาตินะทุกคน หดผักยามแมลงทุกคน อยู่แถวนอกๆมันจะมีแต่ตัดไม้อันนี้แหละทุกคน ไม้พุ่งเอามาสาน แอม สวนเนาะทุกคนเนาะเพื่อป้องกันเป็ดป้องกันไก่เข้าไปเคลียร์ผักเนาะ แล้วบ่ ทางนั้นเตะต่อทุกคน เตะกระต่อ เรา เลยบ่ เลยตรงไหน เลยตรง เอ้า <laughs> เบิ่งหอยลิ้นทุกคน ถ่ายรูป เลยเลยตรงไหนหืม ว้าว อ่ะเลยเบิ่งดูอายสิเบิ่ง อ่า <laughs> วายวายวาย
Yeah.